ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมีในยูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม เดี๋ยวบ่าวมีพาไปเบิ่งของดีพี่น้อง ดีเด็ดส่ำใดเดี๋ยวไปลุยกันไป แมงคามก็เต็มป่านี่อยู่ แต่ว่าเอาบ่ได้ ปิงหลาย นี่ ไปพี่น้องผม เดี๋ยวไปเบิ่งของดี ส่วนสิเป็นของดีอย่างนั้น ไปกันเลยพี่น้องผม ขี่รถเลาะบ้านเนาะครับเนาะ ตามประสาคนบ่ทันมีเวียกพี่น้อง แต่ว่าเวียกมานั่นยากยาก อ้าว คือเปิดเพลงเนาะบาดนี้ ติดลิขสิทธิ์อยู่บ่พี่น้องว่า เอาเบิ่งพี่น้องผม มาแล้วครับ นี่ บ่เคยพบเคยพ้อ เฮาก็พ้อเด้ เห็นบ่ บาดสิไฟสิมึบมับ มึบมับ มึบมับพี่น้อง สามเรื่องควบพี่น้องผม เพลงก็มีเด้พี่น้อง แต่ว่าเพลงเฮาก็ต้องหลีกเลี่ยงเอาเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง เพลงก็จบแล้ว มื้อแลงเด้อครับเด้อ ฮักแพง ผู้บ่าวไทบ้านสาม แล้วก็บั้งไฟสไลเดอร์พี่น้อง สามเพลงรวดเนาะครับเนาะ สามเรื่องควบ ส่วนหนังผู้ใหญ่คือสมัยแต่เฮาเป็นเด็กน้อยเด็กน้อยแต่กี้นี่บ่าวมีบ่ฮู้ เพราะว่าแต่สมัยบ่าวมีเป็นเด็กน้อยมีอีหลีเด้ หนังแถม สมมุติจ้างสามเรื่องเขาก็มาแถมเรื่องหนึ่ง ซื้อสี่เรื่องเขาก็แถมเรื่องหนึ่งเป็นห้า แต่กี้มันสิคล้ายๆว่ามันมีหนังผู้ใหญ่นำเนาะ ให้เข้าใจตามนี้ครับพี่น้องผม ไผสนใจ ไผสนใจก็ตามนั่นแหละครับพี่น้องผม ตามเบอร์โทรที่เพิ่นถิ่มไว้ให้เด้อพี่น้องเด้อ ครับ